สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเราช่องพายเป๊ปซี่ Family นะคะ วันนี้ก็มีพัสดุนะคะ ส่งมาจากคุณโคคานะคะ
ฉลอง 20,000 ซับ
ใช่
จากคุณโคคาและก็ท่านหลวงปู่นะครับ วัดป่าชัยมงคลโคกค่ายนะครับ
ใช่ก็ขอบคุณด้วยนะคะ
ท่านก็สนับสนุนนะครับ ช่วยเหลือครอบครัวพลายเป๊ปซี่มาโดยตลอดนะครับ ตั้งแต่เรามาจนถึงปัจจุบันนะครับ เป๊ปซี่หิวกล้วยไหมนี่กล้วยนี่กล้วยเล็บมือนางนะนี่อ้อนก่อน
ใช่
มามินั่นนะ
อ้อนก่อนอ้อนยังไง อ้อนยังไง อ้อนยังไง
อยากได้
อยากได้กล่อง โอ้จะเอากล่องนี้ อันนี้เป็น ของพังน่ารัก พังนาลินแล้วก็พังนานาสามพังไม่ใช่ของหนู ไม่ใช่เลยไม่ใช่เลยอ้อนยังไง
นั่งไม่ได้ตัวใหญ่
อ้อน อ้อนยังไงนี่นี่นี่อ้อนก่อนอ้อนก่อน
ใหญ่
ฮู้ฮู้ก่อนเนี่ย ฮู้ฮะฮู้ฮะ อ้อนยังไง ฮู้ฮู้ฮะ ไม่เอา ไม่เอาอ้อนก่อนอ้อนก่อนมานี่มานี่ แบบซีมาอ้อนก่อนจะเอายังไงเยอะนี่ไม่เอากล้วยเหรอ
แสดงว่าอันนี้มีอะไรหนูอยากได้ของในกล่องนี้ อันนี้เป็นพัง
ในกล่อง นี่มาเอากล้วยนี่กล้วยอยู่นี่นี่เอาอ้อนก่อนฮู้ก่อนฮู้
น่ารัก
ฮู้ก่อน ฮู้ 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 ฮู้ก่อน ฮู้ก่อน ไม่เอาไม่เอา มวย ฮู้ฮู้ฮะ มานี่มานี่
สนใจกล่องนี้มากเลย
ลืมเลย สนใจแต่กล่องเลยนะครับนี่นี่กล้วยนี่ ฮู้ อ้อนยังไงอ้อนเบาๆอ้อนเสียงเบาๆ อ้อนเสียงเบาๆ
ใช่
อ้อนก่อน
น้องแตงโมก็อยากได้
อ้อนก่อน อ้อนก่อนอ้อนดีๆอ้อน อ้อนดีๆ อ้อนวู้วู้ฮะ อ้อนแป๊บซี่อ้อนวันนี้ทำไมอิ่มเหรอ อ้อนอ้อนฮู้ อ้อน เอาอ้อนไหม เสียงนิ่มๆนะ บนสูงด้วย โอ้ เอา อ้อนดีๆอ้อนก่อนอ้อนก่อน เล็บมือนางนะครับ นี่ก็ดูลูกชายก่อนนะครับ ลูกชายขี้อ้อนครับลูกชาย FC นะครับ วันนี้ตอนเย็นนะครับเราก็จะฉลอง 20,000 ซับกันนะครับด้วยการไลฟ์สดเลยนะครับ เราก็จะมี ความน่ารัก ความน่ารักแล้วก็ อาหารออนไลน์นะครับ ก็ฝาก FC นะครับ
แม่ FC
เป็นวันนี้เป็นว
ให้วันแห่งคัวามรัก
นแห่งความรักนะครับ ก็อยากจะให้ลูกชายส่งความรักให้นะครับ ความสนุกสนานเล็กๆน้อยๆแต่ไม่รู้ว่ามีกี่เชือกก็ให้แม่แม่ FC ติดตามนะครับไลฟ์สดตอนเย็นนะครับ เอาเป๊ปซี่นี่กล้วย นี่ นี่กล้วยนี่ เล็บมือนางนะ อ้อนก่อน อ้อนแม่แม่ FC ก่อน อ้อนยังไง เต็มปากนะครับ
นาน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 โดนแล้วก็โดน
อ้าวรวมเป่าเสร็จแล้ว เต็มปากครับ ครับเมื่อกี้ก็หยุดนะครับ พี่เป๊ปซี่เป่า กล้องไม่ชัดเลย เอาอ้อนก่อนอ้อนไหมไม่เป่านะ เออ อ้อนดีๆ เอออ้อนดีๆ เออ เออ เอาบนสูง บนสูงกวักมือก่อนบนสูงบนสูง กวักมือเออกวักดีๆ กวักมือ
กว่า
กวักนี่โอ้
แกะกล่อง
ไม่เอาไม่เอาบนสูงบนสูง บนสูงสูงสูงเออสูง สูง <laughs> ไม่ได้แล้วนะครับ
ดวนเครื่อง
<laughs> นี่ในกล่องนี่เป๊ปซี่ในกล่องนี่ เป๊ปซี่ อ๋อวันนี้ก็เล่นนานแล้วแกะเลยนะครับ เล่นกับพี่เป๊ปซี่
แกะของคุณพ่อ
เอาแกะแกะ
ให้ FC ได้ชมเสียงอ้อน
เอาแกะของคุณพ่อก่อนเอานานาแกะแล้ว
ก็เริ่มแกะกล่องพัสดุแล้วนะครับ
มือเอาบัก
นานามือออกลูก
ก็มีทั้งหมด4กล่องนะครับ ก็แล้วก็นำไปฝาก คุณพ่อรุนนะครับ2กล่องนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปจบคลิปที่หลวง
ลูกบอล
ที่คุณปู่ทองใบเลยนะครับ
โอ้โห
ลูกบอลแป๊บซี่
มีลูกบอลเป๊ปซี่นะครับ
อันนี้เป็นของควันไม้นะคะ
อันนี้ก็มอบให้ควานหมายหาดูอีกสิเผื่อมีอีก
<laughs> อย่าลืมของเขาอีก
หาดู มีอะไรมั่ง
ลูกบอล
นี่นะครับ มีหลายอย่างนะครับ
มีหมวกด้วย
ไว้ ของแม่
มีหมวกนะครับ
ใช่
อันนี้ให้ควานหมายนะครับ
อะไรของคุณแม่
นี่นะครับ
<laughs> น้องนาบอกว่าของคุณแม่ที่ขุดมาแล้วก็
ไหน
โอ้อันนี้เป่าลมวันนี้พอดีเลยพ่อ
มีที่เป่าลมด้วยนะครับ
จัดไปเลยวันนี้
ของคุณแม่
ค่ะค่ะของคุณแม่ค่ะ
เยอะแยะเลยนะครับ มีรองเท้า
ลงค่ะ
เอาแกะของน้องนานาเลย วันนี้คลิปอาจจะยาวครับ มีโหลดไฟนะครับ นี่ครับผมเยอะแยะ
อันนี้
ค่ะค่ะค่ะลูกค่ะ
ครับเครื่องใช้ ของใช้นะครับ มีทั้งน้ำหวานของกิน
นะ ค่ะมี ถุงเท้าค่ะนู่นถุง
นะครับ มีเยอะเลยนะครับ
กล่องนู้นของนานาค่ะ
และอันนี้เรามาลุ้นกันนะครับ เป็นของสามพังนะครับ พังน่ารักพังนานา แล้วก็พัง
นา
นารินนะครับ มีอะไรบ้างครับ
มันเพิ่งนะ
ลูกบอลอีกค่ะ
มีอะไรนะน้องนานานะ
ลูกบอล
นี่
ลูกบอล แล้วก็
ก็ปวด
อุ้ย
เป็นหูฟังนะคะ
เฮ้ย น้องน่ารักยิ้มเลยนะครับ
เอาไว้ใส่เล่นเกม
วะ โอ้ทำไมคิดเอาไว้ใช้เล่นเกมงัววะ
โอ้จริงๆแหละพ่อ เก้าอี้
มีเก้าอี้ด้วยนะครับ มีอะไรอีกครับ
นี่เป็น
ก็ท่านส่งมาเป็นของขวัญฉลอง 20,000 ซับนะครับ
อันนี้เป็นเสื้อนะคะ
เป็นเสื้อนะครับ ให้ 3,000นะครับ
น้องนาราหรือเปล่า
ก็ขอบคุณคุณโคคาแล้วก็ท่านหลวงปู่
เสื้อนี่แหละ
วัดป่าชัยมงคลมากๆนะครับขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ คิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับขอบคุณสำหรับ
คาเฟ่ ไป
นี่ครับเสื้อผ้านะครับทุกอย่างที่ท่านมอบให้นะครับ ก็ที่ช่วยเหลือครอบครัวเราตั้งแต่เรามาจนถึงปัจจุบันนะครับท่านก็ไม่เคยปล่อยปละละเลยนะครับ ก็ขอบคุณท่านมากๆนะครับ
เอาไปหมุนตรงไหนเนี่ยพ่อเอาเก้าอี้ไปหมุนตรงไหน
น้องน่ารักก็อยากได้เก้าอี้แบบนั้นครับนี่ก็เราจะไปมอบกับควานหมายนะครับพลายแก้วสักใบนะครับ แล้ววันนี้เราจะไปจบคลิปที่คุณปู่ทองใบนะครับเราจะเอาอีก2กล่องไปให้คุณพ่อรุนนะครับ
ใช่
กับน้องน่ารัก2คนนะครับ นี่นะครับ เป็นของที่ท่าน ฝากมาให้นะครับเป็นโต๊ะนะครับไว้ให้เด็กๆนั่งนะครับ
เอาอี้พ่อ
เก้าอี้ครับ เก้าอี้เหรอไม่ว่าเก้าอี้ แล้วก็อันนี้น้องน่ารักนี่จับไว้เลยนะครับ อันนี้นี่ ขอบคุณท่านมากๆนะครับขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ แล้วก็อย่าลืมเย็นนี้นะครับเย็นนี้น้องน่ารักจะไลฟ์สดนะครับ
ใช่เป็นไลฟ์สดฉลอง 20,000 ซับแล้วก็เป็นวันวาเลนไทน์ด้วยค่ะ
ฉลอง เป็นวันวาเลนไทน์ก็จะส่งความรักให้กับแม่แม่ FC นะครับ
ใช่
จากใจลูกชายนะครับก็มีคอนเทนต์เล็กๆนะครับที่เราคิดออกมาให้แม่แม่ FC ได้ยิ้มแล้วก็สนุกสนานไปด้วยกันนะครับ ไปเราไปบ้านคุณปู่ทองใบกัน เนาะ
ค่ะ <laughs> โอเคตอนนี้เราก็มาถึงบ้านของคุณ
นี่พร้อมกับกล่องพัสดุ
ปู่ทองใบเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เป็นกล่องพัสดุ
2กล่องนะครับ
นี่ 2กล่อง
แกะเลยบ่
มันน่ะ
แกะเลยนะ
โอ้
ไอ้ก็แกะเอง
นี่ส่งให้ถึงที่เลย
ถึงที่เลยครับ 2 กล่อง
ส่งตรงถึงที่2 กล่อง
หลวงปู่นี่นะส่งจุด
คุณโคคาและท่านหลวงปู่
ใช่
วัดป่าชัยมงคลโคค่าย ก็ให้ นี่ครับ
แม่ที่ไหน
มองสิฮะ
น่าจะกลับ
<laughs> ก็ เยอะครับ <laughs> คนตาก็ดีใจนะครับ
ละเอียดไม่มีเลย มีแต่ทองใบ
ขายทองใบครับ
อันนี้เบาอันนี้หนัก
อันนี้เบาอันนี้นะครับ <laughs> ก็ขอบคุณท่านหลวงปู่นะครับ
วัวอะไรวะ
แล้วก็คุณโคคานะครับ วัดป่าชัยมงคลโคกค่ายครับผม ที่ช่วยเหลือชาวช้าง ทุกอย่างแล้วก็ครอบครัวพลายเป๊ปซี่นะครับ ก็คุณพ่อรุนก็ดีใจนะครับ ที่ได้รับของขวัญนะครับ
ดีใจมากๆ
ก็ขอบคุณท่านมากๆนะครับ
ขอขอบคุณท่านโคคา
ที่ คุณโคคานะครับ
และหลวงปู่
วัดป่าชัยมงคล
วัดป่าชัยมงคล
โคกค่ายครับผม
ที่ไม่ลืม ชาวช้าง
ครับ
ก็ขอขอบคุณมากๆครับ
ครับ
หลวงปู่ ต่อไป จะมีอะไรอีกเนาะหลวงปู่ มีอะไรเนาะสาธุสาธุสาธุหลวงปู่เอ้ย
สาธุสาธุครับสาธุครับหลวงปู่
ขอขอบคุณหลวงปู่มากๆและคุณโคคา
ขอให้หลวงปู่ สุขภาพแข็งแรงนะครับ วันนี้ก็จะให้น้องน่ารักมาจบคลิปที่คุณปู่ทองใบเลยนะครับ น้องน่ารัก
แต่เขามองน้ำ ตรงมัน
เขาให้ก็อันนี้เครื่องใช้ไฟฟ้านี่ น้องน่ารักจบคลิปหน่อยเร็ว
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับครอบครัวด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับครับ
ขอขอบคุณมากๆขอขอบคุณมากๆครับ
ครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ คุณยายก็เริ่มแกะเลยนะครับนะ
ใช่
<laughs> คุณยายคุณตาดีใจมากนะครับ
แกะอุปยา
<laughs> ขอบคุณนะครับ สุขภาพแข็งแรงทุกท่านครับ รักคิดถึงห่วงใยนะครับ อย่าลืมตอนเย็นนะครับเราจะมาไลฟ์สดนะครับ
เนี่ยจับตัวยุ่มแม่เนี่ยจับตัวยุ่มแม่
ก็ฝากแม่แม่ FC เข้ามาชมความน่ารักของน้องช้างได้นะครับ
ใช
เราจะฉลอง
่
20,000 ซับครับ
ใช่
วันนี้คุณครูคาก็ส่งของมาให้ฉลอง 20,000 ซับแล้วนะครับ สุขภาพแข็งแรงครับ สวัสดีครับ
ขอให้ท่านโชคดีมากๆ
<laughs>